ใช้ลูกกลิ้งดี หรือชุดกรีดลายที่เป็นเส้นสปริงดี ใช้ตัวไหนเลือกไม่ถูก วันนี้บ้าน NB มาแนะนำครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า เราจะเลือกใช้ลูกกลิ้งในการกรีดลายถนนคอนกรีตดี หรือใช้ตัวชุดกรีดลายที่เป็นซี่สปริงดี เส้นสปริงมันดี หรือเจ้าตัวนี้มันดี บ้าน NB อยากบอกเลยครับว่ามันดีคนละอย่างกันนะครับมันดีคนละอย่างกันเลย ก็เริ่มต้นอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆกลับไปจุดเริ่มต้นก่อนเลย แบบเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาก่อสร้าง ถ้าแบบกำหนดไว้เป็น สิบ มิลหรือเป็น เจ็ด มิลเลือกให้ถูกนะครับ พื้นปูนพื้นคอนกรีตที่มันเป็นเนื้อนิ่มๆ เนื้อสวยๆนะครับ ถ้าพื้นนิ่มเพื่อนๆพี่ๆเอาลูกกลิ้งไปกลิ้งไม่ได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเอาเวลาเราไปวางนะครับเนี่ยฮะมันหนัก นะฮะพอเวลาไปวางปั๊บปึ้ง ถ้าคอนกรีตมันนิ่มนะครับลูกกลิ้งนี้จะจมเข้าไปทันที มันก็จะเต็มเข้าไปเนื้อปูนก็ไปเต็มร่องเลยนะครับ มันจะจมทันที คุณภาพของปูนที่จะใช้กับลูกกลิ้งได้ต้องสามารถเซตตัวนะครับ สามารถรับน้ำหนักของตัวลูกกลิ้งนี้ได้ก่อน ถึงจะเอาไปกลิ้งได้ แต่ช่วงจังหวะช่วงนั้นเขาเรียกว่าปฏิกิริยาไฮเดรชั่นคอนกรีตกำลังคายน้ำและกำลังแข็งตัวนะครับ และช่วงนี้เท่านั้นแหละครับ คือปูนมันจะแข็งเร็วมาก ภาษาช่างที่ชอบพูดเป็นการเป็นประจำเอาไม่ทัน เอาไม่ทันนะหมายความว่าคือเขากรีดลายไม่ทันเขากลิ้งลายไม่ทัน ลูกกลิ้งต้องทำในช่วงที่ปฏิกิริยาไฮเดรชั่นมันทำงานนะครับแค่กรีดลายอย่างเดียวเนี่ยนะครับถ้าใช้ลูกกลิ้งเนี่ยใช้คนเยอะมาก แต่งานสวยจริงไหมสวยจริง แต่ชั่วโมงในการทำงานที่ลูกกลิ้งจะไปหย่อนกับหน้างานคอนกรีตเขามีช่วงจังหวะ ที่ผิวคอนกรีตจะลงได้ช่วงสั้นๆ เท่านั้น ถ้า feel นี้เกิดขึ้นกับพี่แล้วพี่โอเค พี่ชอบพี่ใช้ลูกกลิ้ง แต่ถ้าพี่บอกว่าไม่โอเค ช่วงวงการทำงานของผมมันต้องกว้างขึ้น เล่นตอนปูนนิ่มได้ ต้องรอปูนแบบแข็งมาก ผมอยากลงเลย ถ้า feel นั้นเกิดขึ้น เลือกใช้เส้นสปริงเถอะครับ ฝ่ายจัดซื้อเจอประจำนะครับทำไมถึงต้องเอาลูกกลิ้งลุงนี้ตอบไม่ได้ แต่วันนี้มีคลิปมีคำตอบแล้วครับว่าไอ้ตัวนี้ใช้งานได้แต่ผิวคอนกรีตต้องเซ็ตตัวสำหรับบ้าน NB ที่มีส่งให้นะครับ มันจะเป็นระยะห่างสองเซนติเมตรถ้าเป็นเส้นสปริง เพื่อนๆพี่ๆสามารถใช้งานลงได้เลย เพราะว่าน้ำหนักเบาก่อนใช้งานก็เหมือนเดิมครับ ถอดตัวกาดประคองเส้นออกครับ ปรับคอองศาให้มันได้นะครับ อย่าไปตั้งเส้นสปริงชันมากนะครับ ก็วางประมาณนี้ แล้วก็ยกองศาประมาณนี้ ดึงถอยหลังอย่างนี้ อ่า ก็จะได้เส้นที่ตรง ถ้ามีประคองท่อนอลูมิเนียม หรือว่าท่อนเหล็กประคองด้านข้างชนด้านข้าง แล้วก็ดึงลูดถอยหลังเนี่ยนะครับ ก็จะยิ่งตรงยิ่งขึ้น เนื่องจากตัวนี้มันน้ำหนักเบานะครับ เนี่ยฮะ น้ำหนักเบา ก็สามารถที่จะกรีดผิวดึงลายลงได้ตั้งแต่ตอนปูนนิ่มปูนแฉะ แต่แฉะมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเส้นที่เราได้นะครับ มันจะมันจะย่นเข้าคืน ดังนั้นกะจังหวะช่วงจังหวะเนื้อปูนให้ดีว่าเราจะกรีดผิวตรงช่วงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูหน้างานนะครับ เวลาเขาดึงถอยหลังดึงยังไง พอจะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้นะครับว่าวันนี้เราจะเลือกใช้ลูกกลิ้งกรีดลายดี หรือชุดกรีดลายที่เป็นเส้นสปริงดี บ้าน NB มีคำตอบให้นะครับก็สนใจไงทักทายมาได้ทั้งคู่นะครับเรามีทั้งชุดกรีดลายที่เป็นลูกกลิ้งนะครับแล้วก็ทั้งเส้นสปริงกรีดลายถนนนึกถึงบ้าน NB เครื่องมือช่างสวัสดีครับ